ทำไมยิ้มอย่างนั้นอ่ะ มีความสุข
ใครจะยิ้มดีเอ้ยมีความสุข ก่อนเล่นเครียดเล่นเสร็จแล้วมีความสุข
เราว่าสี่
เปี้ยเลย
เหมือนกัน
กดดันนะ สี่เป็นตัวตั้งถ้าแต่ถ้ามากกว่าจะชนะนะครับเอซีเจียนวอ เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ
ทำไมได้ทำหน้าไม่พอใจอีกแล้วอ่ะ
ทำไมวันนี้นิ่งๆล่ะตัวเอง
เทผักลงไปเลยผักเข้าไปเลย
ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
ผมทำอะไรโฉงฉางไม่ได้ครับแฟนผมยืนอยู่ตรงนี้ครับ
จ้ะจ้ะจ้ะ
เราป่ะ
อ๋อพี่พีทเหรอ
เกลียดนะพี่ถอนหายใจอ่ะ
สี่ข้อเป็นตัวตั้งปริศนาฟ้าแลบ
ค่ะ
ไปทีละข้อทีละข้อ2 นาทีพร้อมจับเวลายืนไว้อะไรยืนไว้ทำไม
ยืนไว้อะไรยืนไว้ทำไม เพื่อเป็นการเคารพ
ถูกต้อง เครียดหรือเปล่าเครียดเปล่า
เครียดค่ะเครียดเครียดเครียด
เครียดนะได้มาแล้วหนึ่ง ตกลงก็คือยืน
ยืนเคารพทำความเคารพ
ความเคารพให้เกียรติ
ค่ะ ให้เกียรติ
ข้อ2เดินแบบให้ใคร
เดินแบบให้กับคนจ้าง สินค้า
ถูกต้อง
ต้องขอเสียงเร็วเร็วเร็ว
โอเคอ่ะ2แล้วเป้าหมายคือ4แค่เสมอนะถ้าได้4 ถ้าไม่ได้ก็ลงมาใหม่เลยนะเดินแบบอีกเดินแบบใคร
ค่ะ เดินแบบใครเหรอฮะ เดินเป็นตัวเองค่ะเดินไงก็ได้
ยังไงก็ได้แล้วแต่เรามั่นใจมากถูกต้อง
ใช่ แล้วแต่เรา
เหลือข้อหนึ่งเหลือข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
เพื่อปิดประตูแพ้ฟังดีๆถ้าเรา ขับรถตอนกลางคืนเจอด่านตำรวจและตำรวจบอกให้เราลงมาเป่า แล้วควรออกค้อน กรรไกรหรือกระดาษ
เป่าเนี่ยสำหรับคนที่ดื่มแอลกอฮอล์
ถ้าออกค้อนแล้วกรรไกรกระดาษล่ะ
ไม่ออกอะไรเลย
ถูกต้อง เป็นประตูแพ้แล้ว
พี่พีทกับพี่ผัดชาคะ
So proud
หนูทำให้พี่ภูมิใจหรือยังคะ
น้ำตาจะไหล
พ่อคุณแม่ดีใจคุณพ่อคุณแม่
ซับน้ำตาไว้อึ๊บ
ดีใจ
อึ๊บอึ๊บถ้าได้ข้อนี้จะเป็นผู้ชนะฟังนะครับ อยากกินกาแฟอเมซอน ต้องไปประเทศอะไรครับ เพื่อชนะ
กินได้ทุกที่ค่ะ
หมายความว่า
มัน มีสาขาทุกที่ค่ะ
มันมีเต็มไปหมดเลย
ใช่ค่ะ
อเมซอนนี่ของชาติไหน
ไม่ทราบค่ะ
ไทย ลงไหม
ลง
ลงมาเฮ้ยลงมา
เมืองนอกเหรอ
ไปต่อไปต่อไปต่อถ้าอยากกินกาแฟในป่าอเมซอนต้องไปประเทศอะไร
อ่ะนี่ไง
เร็วสู้กับเวลา
ถ้าอยากกินกาแฟในป่าอเมซอน
ต้องไปประเทศอะไร
ป่าอเมซอนอยู่ไหน
นั่นน่ะสิ ถึงถามไง
ป่าอเมซอน
ตอบมาเผื่อจะถูก
ป่าอเมซอนอยู่ประเทศอะไร
ตอบมาเร็ว
อเมซอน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 
เวลามันเดินอยู่
อะไรอ่ะ
ตอบไปเลยจะได้ save เวลาได้
ประเทศไทยค่ะ
นะให้มันผ่านไปให้มันผ่านไปเรารู้อยู่แล้วมันตอบไม่ได้นะบราซิลเปรูอะไรอย่างนี้ได้เลยถ้าอยากซื้อแก้วกาแฟในเว็บอเมซอนต้องไปประเทศอะไร
สั่งออนไลน์ค่ะ
ประเทศอะไรอ่ะ
ประเทศไทยทุกประเทศค่ะ
ไหนก็ได้ถูกต้อง
ที่ไหนก็ได้
ได้แล้ว สินค้าชิ้นแรกที่ขายในเว็บอเมซอนคืออะไร
สินค้าชิ้นแรก
ที่ขาย
โอ้
ยากเดา
แก้วน้ำค่ะ
หนังสือ หนังสือเนอะล่าสุดนิตยสารหมดเวลา
โอเค
เสียดายไหม
นี่ได้
เสียใจ
ใช่ไหม
เสียดายนิดนึงเองเราคิดว่าจะตอบได้
นิดเดียว มันไม่รู้มันไม่มีทางรู้อ่ะ
โอเค
โอเคไม่ชนะแต่ก็ไม่แพ้นะ
โอเค
โอเคโอเคนะ
โอเคอยู่
ไม่แพ้ลงมา4 ข้อติดเลย อยากจะบอกอะไรไหม
ก็ แค่คุณพ่อคุณแม่หนูภูมิใจก็โอเคแล้ว
โอเคโอเคอย่างนั้นเราก็นำมาอยู่นะเพราะข้อนี้ก็เสมอเสมอไม่คิดนะอ้าวมานำอยู่นะฮะ 1-0
ทีมหนุ่มสาวเสียงดีก็ขึ้นนำไปก่อนอย่างสบายๆสัปดาห์หน้ามาดูกันครับว่าทีมสามสาวขายาวจะส่งใครมา